สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องพลายพี่เบนซ์ family นะคะ วันนี้เราก็พาพี่เบนออกเดินเล่นนะคะแม่แม่จ๋ากับบรรยากาศยามเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สองสาวนะคะนี่ อาบน้ำเสร็จเดินเล่นนะคะ วันนี้เราก็ได้ เวลาพาพี่เบนออกเดินนะคะแม่แม่หลายวันแล้วนะคะ ก็ปกติก็เดินนะคะแต่ว่าไม่ได้มาเดินไกล อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าบ้านนะคะทางเข้าบ้าน อันนี้ก็จะเป็นถนนดำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาพี่เบนไป ไหว้ ไหว้ศาลประกำนะคะแล้วเราจะพาพี่เบนไปดูหุ่นรูปช้าง ว่าพี่เบนจะเหมือน จะกลัวหรือเปล่า ทางข้างหน้านี้จะเป็นแยกนะคะแยกบ้านอาทิตย์แล้วก็แยกบ้านภูดินนะคะแม่แม่
ลงไปโรงพยาบาล
ตรงไปก็จะเป็นโรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลช้าง
ยี่สิบหลัง
อันนี้ก็จะเป็นพระครูประกำนะคะ
เลยโรงพยาบาลก็ยี่สิบหลัง
ศาลประกำนะคะ
ของเรานี่ตั้งหมู่บ้านใหม่
พาพี่เบน นี่นะคะ พาพี่เบนไหว้ พระครูประกำนะคะพี่เบนมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอให้ปกปักรักษานะคะคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็ว นอน นอนลง เดินซ้ายเดินมาอีก เดินมา เดิน ครับด้วยครับผมบนสูงบนครับผม เบนครับผมด้วยครับสวยๆครับผม ครับด้วย ครับอีกครับครับ โอ้ทำไมเป็นเสียงอย่างนี้เนาะแต่นี้เนาะพี่วิน ครับก่อนครับผม ครับเสียงครับผมเออปกปักรักษาเด้อเจ้าเอ้ยก่อนเจ้าอยู่สู่พาไป ปกปักรักษาพี่เบนเอ้ยอย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ
นี่นะคะ ก็ขอพรนะคะพระครูประกำให้ปกปักนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ
แข็งแรงแข็งแรงเด้ อ
ไปไหนมาไหนก็ขอให้โชคดีนะคะ
ทำไมเป็นเสียงอย่างนี้วันนี้ วันนี้ทำไมเสียงอย่างนี้
ทำไมเสียงกิ้วก้าวเลยวันนี้ ไอ้จ้าเหาะนาวโล
มากินของเขา อย่าไปกินอย่าไปกิน
นี่นะคะเป็น
เราลองเดินไปดูตรงนี้
ศาลพระกรรมของสวนสัตว์
เดินไปดูซิว่าจะกลัว
อีก ที่หนึ่ง
เดินไปข้างหน้าดีกว่าเดินไปข้างๆไม่ได้หรอกนะ ข้างหน้า
<laughs> นี่เดี๋ยวเรา ก็มาเจอ เพื่อนนะคะเพื่อน
ยกขาเอายกขาก่อนยก
เพื่อนช้างด้วยกัน
ข้ามเออไป
เราเจอเพื่อนช้างด้วยกันแต่ว่า เป็นรูปปั้นนะคะ นี่จะเป็นสำนักงานเหมือนกันนะคะแม่แม่
ปรับเรื่องกลางหูเลยนะครับผม
อ้าวพี่เบนกลางหูแล้วพี่เบน
เนี่ย โอ้ยมีพ่อมีลูกด้วย โอ้ยฮะไปเออดูหูดูหูดูหูดูหัวกลัวยานยาน
เอากลัวกลัว
ทางอะไรเนาะสีนี้วะ
นี่นะคะ
ดูหัวเมื่อกี้เห็นไหมต้านแล้วต้านแล้วไม่กล้าเข้าให้กินกัน นู่นช้างเห็นไหมนู่นขายาวด้วย
มิย่ามิย่าเดี๋ยวพามาทักทายเพื่อนๆ
ช้างคนเกตะกอน จับดูสิพี่เบนบนค่อยนะ บนสูง ค่อยจับลูกช้างหน่อยจับน้องหน่อยบนสูงดูหูดูหู บนจับน้องหน่อยเออน้องจ๋า น้องจ๋า จับน้องก่อนจับน้องดีๆก่อนบนสูงบน
มีมีสีชมพูด้วยอยู่ฝั่งนู้น
จับน้องดีๆน้องเอ้ยพี่เอ้ยน้องเอ้ยเออ เมื่อกี้ไม่กล้าเข้าเลยดูหูสมบัติเลย
เมื่อกี้มีส่งเสียงขู่แบบกลัวนะคะ
ไหนเรายืนเป็นหมุนเทียบก่อนเฮือกล้าไหมเฮือกอีเทิร์นไหมเฮือก เออ ทำอะไรครับ เอ้า เออ ทำอะไรเบนหมุนดิดิ เบนหมุนถอยเออเฮือก เบนถอยหลังให้ดีถอยเบนถอย
เอา
ไม่กล้าเทียบ ถอยเฮ้ย อย่า เอาหลังให้ไม่กล้าเอาหลังให้อ่ะ
กลัวทำไมพี่เบนซ์ ตัวเองมีชีวิตเขาเป็นหุ่นนิ่งๆ
เบนชิดเทียบ ชิดไหมเออกี่เบนใช่ เออกี่เบนฮึชิดเทียบเบนเบนหมุนนี่เบนฮึ เบนเข้าไปเออเข้าไปฮึชิด ชิดเทียบเออชิดเทียบถอยถอยหลังถอยหลัง ไม่กล้าเข้ายาน ถอยดีๆ น้องดมเห็นไหมนั่นน้องมันดม กินอย่างเดียวกินดิ
พอเราไปพาพา
น้องดมอยู่เห็นไหม
พาไปหาตัวสีชมพูก็มีนู่นฝั่งนู้น
เอาไปยืนลองนี่หลายตัวกวนโดดชนไปสีชมพูดีกว่า อืมไป
อันนี้ก็จะเป็น ดินแดนคชสารตำนานคนกับช้างนะคะแม่แม่ อันนี้ก็จะเป็นทางไปบ้านภูดินนะคะฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางไปบ้านตาทิศนะคะ นี่เจอเพื่อนอีกแล้วพี่เบ้น
อันนี้สีแปลก
อันนี้สีชมพู
ช้างสีประหลาดเขาว่าอย่างนี้ช้างเผือกตัวนี้ช้างเผือกอันนู้นสีประหลาดอันนี้ช้างเผือก สีชมพูเนาะตาขาวเลยเห็นไหม โอ้ดูหูดูหูอ่ะเอา เดี๋ยวไกลไกลกระตับล่อสิสะบัดไม่กล้าเข้าเลย โอ้ยเออเห็นไหม ตัวใหญ่เลยเออ ไอ้กลัวนะครับผมเลย เบนหมุนดิดิ เบนหมุน หมุนดิดิ อย่าไปตัว เบนหมุน เบน เออกี่ถอยเบนชิด อ้าวเออ นิ่งเฮ้ย เบนไง เออชิดไปเออ อ้าวนิ่งเออถอยถอยถอย ไปเอออ้าวนิ่งบนสูง action หน่อยบนสูง เออ action นี่ดิ ขาด้วย action นี่ดิว่ะเออ
พี่เบนกลัว
ค่อย ยกเลิกค่อยยก ค่อยไม่ได้หรอกงามีรอยร้าวเราไม่กล้าจับเลย
ป่ะเดี๋ยวเราไปเถอะเพราะว่าพี่เบน พี่เบนก็กลัวเหมือนเดิม เดี๋ยวพี่เบนเดินเล่นนะคะแม่แม่ เป่าลมแล้วเป่าลมแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงร้องหรอพี่เบนไม่เคยร้องง่ายๆนะร้องอูกอย่างนี้ ยากที่จะร้องนะ ถ้าไม่กลัวจริงๆไม่มีเสียงโอ๊กอย่างนี้ไม่มีเยอะ จำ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  พี่เบนไม่กล้าเข้าช้างเผือกเลย ตาสองสีบ่ เดี๋ยวดูก่อน ไม่ใช่ โอ้สีเดียวกันเขาทาไม่เท่ากัน อันนี้ขอบตาจะขาวข้างนี้ขอบตาขาวหน่อยหนึ่ง ไปพี่เบนไป ชอบมากอะยาเนี่ย กินของเขาด้วยยาเขาจะตายเขารดน้ำทุกวันด้วย
มาฟ้าไปบนถนนนี่มาเดินเหยียบของเขา
เอารูปตรงนี้นะ เอารูปตรงนี้แหละเนาะสวยดี นั่งลง นั่งลงก่อนพี่เป็นนั่งลงเลยดินั่งลง นั่งลง นั่งลงเลย นั่งลง นั่งลงเลยดิ นั่งลง นั่งลงเลยดินั่งลง นิ่งอ๋อ action หน่อยเร็วพี่เบนเร็วบนสูง action นี่ดิสวยขาด้วยยกขึ้น เออนิ่ง เอา นิ่ง เอานิ่ง นิ่งนะ
นี่นะคะ
เอา ก็เลยไหน
อืม
ลงมาครับ ดูเล่นต้นไม้เป็นแถวเลย ลงขาเร็วมา ลงเอาลง ลง เอ้ย สูงขึ้น ลงขึ้นสูงขึ้น ลง ไปลุกขึ้น ไปดันไปกินอย่างเดียวเลย ไปนี่ไปวิน ไปทางไหนต่อแม่ควาน ฮะเยี่ยมมากขึ้น
รับดูวะ นี่นะคะ <laughs> ภาพบรรยากาศยามเย็น มีแบบว่าเก๊กโล เก็บภาพ ด้วยนะคะแม่แม่ ตอนเย็นก็จะอากาศดีนะคะแม่แม่จ๋า
เราก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลความเจริญนะเนาะ นี่ก็ถนนดำเป็นหมู่บ้านรอบเหมือนกัน ถ้ามาจากตรงนู้น ก็จะผ่านหมู่บ้านยี่สิบหลังก่อนเนาะ แล้วก็มาโรงพยาบาลช้างแล้วก็มาสี่แยก แล้วก็มาหมู่บ้านของเราคือหมู่บ้านสามหลัง มีแค่สามหลังผมตั้งตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านสามหลัง
ขวัญตาบอกว่าเป็นหมู่บ้านสามหลังนะคะแม่แม่ มีช้างทั้งหมดสี่เชือกนะคะที่อยู่ตรงพี่เบนซ์
ไปเนี่ย
อันนี้ถ้าตรงจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะแม่แม่อันนี้มันจะเป็นแยกบ้านตาทิศบ้านภูดินแล้วก็ตรงขึ้นมาเลยนะคะตรงขึ้นมาเลยนะคะก็จะเป็น บ้าน
เนี่ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ่าน
ทางไปบ้านพี่เบนซ์
อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรพุทธิโปรไฟล์ มามาจากไหน เอาเจ้าเลี่ยนไหมคอยไปได้เลี่ยน เขาว่าอย่างไรป้าอย่าไปกินต้นไม้เขาเด้อ ไปเถอะ ลูกหลานทุกเด้อเจ้าเออจะไปรักษาเด้อ จากวันเจ้า
นี่นะคะก็
เออ
ตรงนี้จะเป็น
เราคุณค่า
ศาลประกำนะคะแม่แม่ศาลประกำของสวนสัตว์เหมือนกันนะคะ
เป็นเงินเยอะ แข็งแรงอีกหัว
ตรงนี้จะเป็นสำนักงานนะคะ สำนักงานอันนี้เป็นฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์
พัฒนาสวนสัตว์ นี่ไงนี่นี่ป้าย
ฝ่ายพัฒนาสวนสัตว์
เป็นระบบป้าย เดินไปนู่นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทางนู้นให้ดู ให้ดูทางนู้น
เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ต้องพาพี่เบนออกเดิน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวก็ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเราก็พี่เบนไปแห่งานเนาะ นี่จะเป็น ทางไปบ้าน ฝั่งนี้ก็มีห้องแถวนะคะแม่ๆนี่ตรงนี้ก็เป็นห้องแถวของพนักงานนะคะ
แต่เขาอยู่เสาร์อาทิตย์บ่หรือวันธรรมดาใช่
ไอตะเวะไหม
นี่ไปถึงนี่ก็ตัดลุงให้เลย แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทัวร์นะคะแม่แม่ ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะแม่แม่ตรงนี้จะเป็นล้อมรอบด้วยต้นไม้นะคะ
อืม
เป็นเดิน เดินเก็บหญ้า
นี่ผัดกินอย่างเดียวอ่ะหิว
นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นห้องแถวพนักงานนะคะแม่แม่พนักงานที่เขาทำงานสวนสัตว์เขาก็จะพักอยู่ตรงนี้
ลูกกระจอก
อันนี้มันก็ทะลุถึงเส้นบ้านเราได้นะคะ พักอยู่ตรงนี้บ่คะ หมอเตยพักอยู่ตรงนี้บ่พี่เตยพักอยู่ตรงนี้บ่
ข้างล่างจ้ะ ขัดแก้ว
พี่เบนซ์พี่เบนซ์
โอ้ไปจอก็ได้นี่โทษหน้าจอให้นี่ให้ มันวิ่งไปหายาเลยมันหิวยา
อันนี้มันเป็นเส้นทะลุไปบ้านพี่เว้นได้ไปบ้านเราได้นะคะแม่แม่ มันก็จะติดถนนใหญ่ฝั่งนู้นแต่ว่าฝั่งนู้นมันจะเป็น เป็นต้นไม้นะคะต้นไม้กันนี่พี่เว้นชอบหญ้านี่
ผัดมากินหญ้าได้หิว อยากกินหญ้า กลางวันเราให้กินต้นไม้เลยเนาะ ลดหุ่นไว้หน่อยแต่กินต้นไม้อ้วนกว่าเดิมอีกเลย กินต้นไม้กินรากไม้อ้วนกว่าเดิมอีกดูเด้อเล็บเชิมมู ไปไปไป
ว่าข้างในแอร์ไอสัตว์วันนี้หญ้าเยอะมาก
ที่เขา ของตะเตี้ยเลย
ไม่พูดถึง
ฮะมัดได้มันกินหมดเลย
พูดถึงพูดถึง
ฮะ
พูดถึงเฉยๆพูดถึง
พูดถึงก็ต้องขอเขาขออนุญาตเขาเจ้าของที่เขาให้มัดไหม ถ้าเขาให้มัดก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าที่ของเขานี่เห็นไหมบ่อน้ำเก่าใช่ไหมที่ตะเตี้ยแล้ว เขามัดถึงไว้แน่มัดช้างมีต้นอะไรเห็นไหมเนี่ย บัวกลางบึงที่อยากจะดึงจะคงนอ
อันนี้ก็จะเป็นทาง
เป็น แม่กอ
ทางทะลุไปบ้าน เราได้นะคะ
อันนี้เป็นบ้านล้าง อุบ้านตะเตี้ยบ้านบ้านเขาแต่ไม่มีคนอยู่ นี่ตรงที่เรามัดพี่เบนซ์นอนก็อยู่นี่
อันนี้ก็จะทะลุไปบ้านเราได้อีกนะคะแม่แม่ อันนี้ก็มาถึงบ้านเราแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้านพี่เบนซ์นะคะแม่แม่สองสาวนะคะ จะมีคุณยายนะคะ แล้วก็คุณแม่น้องแตงกวา <laughs>
เป็นไข้โว้คุณนอนครับ ฮะ เจ้าคุณนอนครับเป็นตะเกียบเพราะว่าจะจับไปทางนี้
นี่นะคะ ก็ถึงบ้านเราแล้วนะคะแม่แม่ นี่จะเป็นบ้าน พี่เบนซ์นะคะ
แอร์ลองหยิบปิดดอกปิดเบาะเลยแกลองหยิบดอกตุ่มไฟครับพี่
พี่เบนซ์ก็ถึงบ้านแล้วนะคะนี่
แกลอง
ฝากแม่แม่ติดตามเป็นกำลังใจพี่เบนซ์ด้วยนะคะ